สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะชาวเพจกฤษฎากู๊ดคาร์ทุกท่านนะคะ วันนี้พบกับพี่ขวัญนะคะ รับเย็นรับข้ามกับรถตู้นะคะ วันนี้พี่ขวัญเอา Toyota Commuter ปี 2014 เกียร์ธรรมดาเบาะ VIP 3 แถว เอามาให้ลูกค้าในราคาพิเศษสุดๆ 629,000 บาทค่ะ ถ้าคุณจัด 600,000 ผ่อน 12,000 ค่ะ ถ้าคุณมีเงินดาวน์อยู่ประมาณ120,000ผ่อน 10,000 ค่ะ อาชีพอะไรพี่ขวัญก็รับจัดนะคะ จะทำนาทำไร่ชาวสวนรับหมด และคุณลูกค้าก็จะได้สวยๆอย่างนี้นะคะ พื้นสวยมากค่ะลูกค้า คันนี้ลูกค้าค่ะ ได้ทีวีพร้อม ได้เบาะวีพร้อม ได้คอนโซลพร้อม พื้นปูแล้วเรียบร้อย ทุกอย่างสมบูรณ์แบบขนาดนี้ ไม่มีชนค่ะลูกค้า เดิมๆทุกอย่างสวยๆไม่มีโดนแกะเนี่ยตะเข็บเดิมเลยดูได้เลย ตะเข็บเดิมหมดเลยค่ะลูกค้าเนี่ย สีบางๆเลยค่ะ สีบางๆค่ะ ไม่มีโป๊ะสีเลยนะคะ ถือว่าสวยสมบูรณ์แบบมากๆเลยค่ะน็อตเอ่ยตะเข็บเอ่ยด้านข้างเอ่ยถือว่าสวย บางๆค่ะ เดี๋ยวตากล้องขึ้นไปซูมข้างในให้หน่อยนะคะ เบาะด้านหลังจะนั่งเป็นเบาะ V3 แถว นั่งสะดวกสบายหรือจะนั่งสัก4คนก็ได้จ้ะเบาะแถวที่2นั่ง3คนค่ะ แถวหน้านะคะ3คนเช่นกันค่ะ มีทีวี มีผ้าม่านรอบคัน เบาะ VIP ปูพื้นเรียบร้อย ปูหนังเรียบร้อยด้านข้าง คุณลูกค้าไม่ต้องทำอะไรเลยนะคะ บันไดทางขึ้นเงาแวบค่ะ ไม่มีตำหนิค่ะ ประตู ไม่ตกค่ะ รางประตู ไม่มีสนิมค่ะรางใหม่ๆเลยลูกค้าเนี่ย นี่ฝุ่นเฉยๆนะ มาดูตามมือพี่ขวัญนะ ไม่มีสนิมเลยนี่อันนี้ฝุ่นเฉยๆนะคะ แต่ถ้ามันมีตำหนิหรือมีอะไรเงี้ย มันจะดูออก แต่นี่ฝุ่นเฉยๆ ได้ล้อแม็กอีก ล้อแม็กลายนี้เวลาขับออกไปนะ หล่อมาก มาด้านหลังไฟก็เป็นไฟโฉมของเขานะคะ จนก่อนจะเปลี่ยน All New นะ ไฟนี้จะถูกใส่จนถึงตัวปี 2019 ก่อนที่จะเป็นโฉม All New ด้านหลังเบาะวีอุ้ยอลังการสวยงามอ่ะ ใช้ได้เลยอ่ะ ท่านใดที่ได้ไปครอบครองคะ พาคุณพ่อคุณแม่ไปนั่งสบายๆค่ะ พาคุณพ่อคุณแม่ขี่ไปเที่ยวค่ะ ไม่ต้องไปอึดอัดกันนะคะ ไม่ต้องไปนั่งรถเก๋งเบียดหายใจรถต้นคอกันค่ะ คุณนั่งรถตู้ค่ะ อยากนั่งอยากนั่งอยากนอนก็นอน อยากนั่งก็นั่ง อยากนอนก็นอนค่ะ อยากพาดูด้านหน้าหน่อยสวยไหมด้านหน้าเหมือนรถปี 18-19 เลยค่ะลูกค้า ใหม่จริงๆนะคะ กาวจากโรงงานสวยๆค่ะ รถน็อตเนิร์ดไม่มีตำหนิเนี่ยค่ะ กาวจากโรงงานเลยนะคะ มาร์กจากศูนย์สวยๆค่ะ ดูสิคะ ทุกอย่างถือว่าสมบูรณ์นะคะ รถคันหนึ่งปี 14 แล้วได้ความสมบูรณ์ขนาดนี้ วันนี้พี่ขวัญต้องขอลาก่อน สวัสดีค่ะ